สบายดีทุกคนมาเจอกับพวกเราก็คือตีน่าและก็แกมบุ๋มเนาะมื้อนี้แกมบุ๋มจะพาตีน่าเฮ็ดหยังเนาะ
สบายดีทุกคน เฮ็ดหยังคือว่าได้ฝักอันนี้
ทุกคน ซึ่งว่าอันก่อนหน้านั้นเนาะคลิปของแกมบุ๋มก็คือมาบ้านแล้วก็ตัวนี้ก็จะว่าเอิ้นว่าหญ้ากระต่ายเนาะซึ่งว่าจะ ให้โตเป็ดกับโตไก่กินเดี๋ยวจะถามตีน่าว่าอยู่บ้านตีน่าเคยเอาแบบนี้ให้โตเป็ดกินบ่
มีแต่เอาหำแล้วก็เอาข้าวสารเกลือหรือว่าข้าวเปลือกเกลือ
โอ้
แต่บ่เคยเอาอันนี้
เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวแกมบุ๋มจะสอนให้ตีน่าฟักแบบนี้เนาะซึ่งว่าฟักให้แรกแล้วก็ แบบหลังจากนั้นเราจะผสมหำเนาะแล้วก็ผสมหำแล้วก็จากนั้นก็จะพาตีน่าไปเกลือไก่ซึ่งว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ6โมงเช้าเนาะซึ่งว่าก็ยังสิมีหมอกอยู่แล้วก็อัปเดตปัจจุบันก็คือบ้านขอนแก่นเมืองหินเหิบแล้วก็ คือต้องได้บังคับให้ตีน่าตื่นเช้าเพื่อเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไอเอเนาะบ่ฮู้ว่า
ครับ
ไอเอได้นอนหลับดีบ่เมื่อคืนนี้
หลับดีบ่แก้มบุ๋มว่า
อันนี้แหละเฮ็ดเปิ๊กเปิ๊กเปิ๊กบ่หลับ
<laughs>
บ่ถามตีน่าว่าตีน่านอนหลับซันดีว่าเมื่อคืนนี้
เข้าเบิดคืน
ฝันดีบ่ตีน่า
บ่ได้ฝันหยัง
นอนหลับดีบ่
กะ
มีเสียงรบกวนหยังบ่
มี ซึ่งว่าคืออันแก้มบุ๋มต้องบอกให้
<laughs>
FC ทุกคนฮู้เนาะแบบบ้านแก้มบุ๋มนะก็เป็นวิถีชีวิตของแบบนี้เนาะธรรมดาแบบก็เจ้าต้องตื่นแต่เช้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ ก็เป็นปกติก็เลยต้องได้ให้ไอเอกับตีน่าลุกแต่เช้า <laughs> เพื่อว่าจะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างตอนเช้าภายในบ้าน
ครับผม หลังจากที่เราก็ได้เดินทางมาอย่างลำบากจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราสิดำเนินกิจกรรมนะครับ อยู่บ้านน้องแก้มบุ๋มนะครับ เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นอีพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิต้อนรับเราเพิ่นว่าสิเฮ็ดตัวแบะสู่กินอีหลีติ
แม่นๆๆเพิ่นสิต้อนรับตัวแบบ
มัน บ่ได้ผิดหยังติ
บ่ได้ผิด
เฮาไปไสฮื้อติน่าเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดเป็ดนะ
เฮือนเอ้ยมีโตบ่ให้ฆ่าเป็ด
ไป เฮ็ดมีโต
แม่นบ่
รอบแรกไปนี่เพิ่นจะบ่ให้ฆ่าเป็ดให้กิน
แต่ว่าถ้าเราถือไปว่าเป็นแฟนกันติเนาะบ่ให้กิน
อ๋อ มันบ่ได้อันนั้นดิเพราะว่าเราก็บ่ได้ถือแม่น
อันนี้ธรรมดาเนาะอันนี้เป็นการต้อนรับก็คือจั่งไปบ้านอ้ายล่ะต้มไก่สู่กินบ่เป็นหยัง ขางัวสู่กินบ่เป็นหยังพี่น้องไปยาม
แต่ว่าอ้ายเอกกับตีน่ากินแบ่ได้ติ
ก็ได้อยู่เคยกินอยู่ตีน่าเคยว่า
อ่า เดี๋ยวเทื่อหน้ามื้อหน้าเนาะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราสิขอตัวแบ้นำอีพ่อตัวหนึง <laughs> เลี้ยงหลายอยู่แต่ว่าก็ขายได้2-3 ตัวนี่แหละ
<laughs> อีพ่อเลี้ยงหลายติแว่น่ะ เลี้ยงไว้ไส
เลี้ยงไว้ทางหลังนี่แหละเดี๋ยวจักหน่อยสิให้
โอเคเดี๋ยวเทื่อหน้าเราจั่งไปอัปเดตเบิ่ง
แม่น แม่นๆๆเดี๋ยว
กิจกรรมของน้องแก้มบุ๋มมา
มา ลองมาเฮ็ดนี่เบิ่ง
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นกำให้ตีน่าแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ตีน่าฟักเดี๋ยวสอน
เอากะแก้มบุ๋ม เฮ็ดก่อนติล่ะฮือกิน
เดี๋ยวสิสอน <laughs> เดี๋ยวถ้าบิดเดี๋ยวเราก็ซอยจังซี่เนาะ
ฮือเป็นเลยบ่ อืม
ซอย ซอยสิเฮาเฮ็ดให้มันแหลกเนาะถ้าว่าเฮาถนัดเฮาก็สับ
อืม
โอ้
ไวๆเลย
โอ้ย
ยโอ้ยย้าน
เด้ คือตีน่าย้านเนาะแต่ว่าแกมบุ่มลึงแล้วเพราะว่าเฮ็ดแต่น้อยนะเป็นเวียกประจำวันแต่น้อยๆเนาะก็เลยว่า
<laughs> เออ
<laughs> เจองับตี
ลึง
<laughs>
เออ
พี่น้องเพิ่นถามว่าน้องแก้มบุ๋มเป็นชนเผ่าหยัง
ส่วนเฮากะมูเด้อทุกคนแต่ว่า
บอกเลยว่ากะมุแต่ว่าก็สิเฮาก็สิมีการเรียนรู้หรือว่าสอนภาษาเนาะ
แม่น พอตู้เป็นลาวลุ่มแม่นบ่ตู้
อ้ายสิอยู่นำไปจักเดือนหนึงได้ปะ
ได้
อย่าฝ่ารำคาญกันเด้อ
อ๋อบ่รำคาญ
ก็แต่อย่านอน
<laughs>
โกนก็พอซัว
<laughs> เออ นอนโกนแข่งกันเลย เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ตีนาเบิ่งมัดหนึ่งก่อนเนาะ ให้ตีนาเฮ็ดลองเบิ่ง
อยู่บ้านติน่าเฮ็ดแบบนี้มีแต่แบบบ่ได้อันซอยแบบนี้แฮ่งมีแต่ซอยธรรมดาแล้วก็เอาให้ไปต้มต้มให้อัน
แม่นบ่
ตัวหมูว่ะ
เปื่อยๆแล้วก็ให้ตัวหมูกิน
อ๋อแม่นบ่
อืม
หญ้าตัวนี้ต้องต้มว่ะ บ่ต้มติ
ให้ตัวหมูกินมันบ่กินเด้
หากก็เห็นว่าเขาจะต้มแต่ว่า
หมูหมูหมู
บ้านอันแก้มบุ่มเนี่ยบ่ได้ต้มเลยทุกคน
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหญ้ากระต่ายที่คุ้นๆอยู่พี่น้องอยู่นำบ้าน
อยู่ไทยมีบ่
มีเห็นอยู่
มันมีน้ำทงให้ทงนานะ
แต่บ่ฮู้ว่ามันจั่งใดหั่นล่ะเห็นอยู่เห็นอยู่ บ่ฮู้ว่ามันเอิ้นหยัง
โอ้ยย้านเด้เนาะ
เขาเอิ้นว่าหญ้ากระต่ายนี่แหละ
บุ๋มเอ้ย
คอยได้เฮ้ย
ได้อยู่
เล็บสิฟงเด้ออีหล่า
เออ
ระวังดีๆเด้อ
เล็บใครนิ้วมันสิไปนะ
เออ
บ่มันลึงน่ะทุกคนมันก็ธรรมดา
พริกไหมนาง
ไม่
ดาจีน่าไปพริกกันนั่นซอยเพิ่น
ตอนนี้ก็ปิ้งปลานำเนาะ
โอ้พริกแบบฟักแบบนี้
แม่นแล้วก็ฝากให้แลกเพราะว่าตัวเป็ดมันจะกินแรกๆเด้ มันบ่คือตัวหมูเฮาสับธรรมดาก็ได้อันนั้นนะ
อืม โอเคเลยพี่น้องเฮาก็สิได้เอา บรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ให้เฮ็ด
ตอนนี้ก็ตื่น โอเค
คือสิขี้ร้ายแท้ จับมีดเข้าแล้วแม่นโลด
จับให้มันเป็นเรียบๆ
นี่หวะ
จะบ่ให้มันเรียบๆก่อน
ปลาตอนใหญ่แท้
เดี๋ยว ตอนนี้จะให้ไอเอลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
ตัวน้อยๆที่สุดเห็นบ่
เพราะไอเอบ่เคยเฮ็ด ถามไอเอเคยเฮ็ดแบบนี้บ่
บ่เลยบ่เคยเลย
<laughs> มื้อนี้เนาะจะให้ไอเอกับตีนาเนาะเป็น เมสีเรือน <laughs> อันนี้ให้เป็ดหรือให้เป็ดหรือให้อันหมูกินตีนา
แล้วก็สับอีก
เออเพิ่นสิสับอีก
เอ้าก็เฮ็ดคือบุ๋มเมื่อกี้
สับคือเฮาสับลาบหั่นเด้อ
เฮ็ดหยังก็คือบ่เข้าตาแท้พี่น้องสิว่าเด้
เฮ็ดคือยกหั่นนะ
เออ
เออส่งคืออยู่ทุกคน
อันใดอันใดแรกๆอันใดใหม่ๆมันอาจจะติดขัดแหน่จักหน่อยต่อ
เป็นครั้งแรกของไอเอ
ก็อาจจะ เชี่ยวชาญอาจจะได้มาเป็นลูกเขยทางนี้หรือทางใดก็
แม่
เออ
หัดไป
แต่ถ้าคนข้างๆหยิกได้
โอ้ยสวย
ว่าไปซั่นล่ะต่างเรียนรู้วิถีชีวิตเนาะ
แม่น
ก็คือสิบ่มีแก้มบุ๋มแค่คนเดียวที่เฮ็ดแนวนี้ผู้แสบผู้สาวในบ้านในเขตนี้เขาก็คือสิเฮ็ดเป็นเบิดติเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แม่นบ่
แม่น
อยู่ในพื้นที่คันเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
แม่นใช่
บ้านอื่นก็เฮ็ดคือกันบ่อันนี้ปลูกคือไปหามา
ไปหาธรรมชาติ
หาธรรมชาติแม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวไอ้เอเอานี่ให้เบิดก่อนเด้อติน่า นั่น เอา
ตัวน้อยๆได้ป่ะ
คันเคยสูบซ่านี่ก็สิลึงอยู่ดอกติ
ดำบ่ให้เอมากเอาละ
หึ
ขนาดอีแม่ใส่แก๊สเอง
มึงเด้อแตะมึงเด้อ
มีฟืนหลาย โอ้ทุกคน
คนละอย่างเลยกับกระเจ้าฝักกับเอฝัก
โอ้ก็ทรงคืออยู่ได้เบิ่งการฟัก แขกไม่ได้รับเชิญก็มา
ถนัดลาบนี่ถนัดฝักลาบ
เออ
ฝักซีนฝักตอน
นี่ไม่เป็นการพับ
ให้แรกๆเด้อ โอ
เป็ดสีเขียนไห้เนี่ย
้
มื้อนี้มื้อเดียวมันคงสิอดกินเป็ดไก่นะ อดกิน อดกินโหตาย
เอา
เดี๋ยวมื้อหน้าว่าสิขอเป็ดนำอีเมอยู่
อะ มือหน้าเนาะ
แม่น
มาละเปียงตัวนั้นตัวนี้ไอเอเทียนหน้าอย่ามาอีกเด้อดิบ้า <laughs> ทีหน้าลองเบิ่ง
โอเคเดี๋ยวให้ตีน่าเห็นเนาะ
เห็นแกมบุ๋มเฮ็ดให้เบิ่งอยู่
นี่เป็นซอยโอ้ตีน่าทรงคืออยู่นะ
เออ
แต่มันก็มีความเสียวนิดนึง
อ๋ออีหลีเมื่อกี้นะถึงมืออีหลี จิตหนึ่งเลย
ถ่ายไปตีน่ากันก็ได้
อีหลีดิ
มีดนี่มันเข้าดีวะ
เออเลือดซึมเลย บ่ได้กะว่ามันสินั่นนี่จับคือมันจิ๊กเลย
มีดมันคม
คมคักแกะซื่อๆได้บ่ได้แบบ
มานั่งน้ำเดียวอ่ะ
มา
เออมันเลยปิดปากก่อน
โอเคเลย แม่สิเรียนที่ดีน้องแก้มบุ๋มแก้มบุ๋ม
เดี๋ยวใหม่ๆเนาะยังมีประสบการณ์
เห็นคลิปนึงว่าจังดอกค่าดองเท่าใดก็มาบอกสู่ฟังหน่อยคร่าวๆเชื่อหน้าสิเปิดใจเจาะลึกกว่านี้
คลิปตัวไหน
ที่แก้มบุ๋มว่าค่าดองเท่าใดก็10ล้านมา
10 ล้านกีบบ่แม่น10 ล้านบาทเด้อทุกคน
บ่เอาคำติ
บ่เอาคำเอาแต่งัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่ง
10 ล้านกีบหมื่นไป
<laughs>
<laughs> ทุกคนมีเงินแต่อัน 20,000
มีเงิน 20,000ก็ได้แล้ว
อันนั้นมันเงินโอนจองเด้
<laughs> เห็นแก้มบุ๋มเว้าในคลิปเด้ เดี๋ยวเที่ยหน้าเขาจะเจาะลึกเบิ่งฮีตคองวัฒนธรรม อันนี้พี่น้องครับเบ้าเอกก็ขออนุญาตที่ผมน่ะถามว่าเป็นหยัง ค่าดองเท่าใดจังซั่นซี้บ่แม่นว่าถามล้อเล่นเด้พี่น้อง
แม่นถามอีหลี
อยากรู้ว่าวัฒนธรรมเขาเจ้าเนี่ยแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเจ้า มีวัฒนธรรมจั่งใดการแต่งดองของพื้นที่ของเพิ่นเนี่ยประมาณใดนะเนาะอันนี้บ่แม่นว่าไปตั๋วสาวลาวเด้บ่แม่นผมเป็นตัวแทนครับพี่น้องครับเพื่อที่อยากเอาความรู้ให้พี่น้องได้รู้ว่าในพื้นที่แห่งนี้นะครับว่าเพิ่น
วัด นาบุดิ
ยิ้มน้ำมันยิ้ม
มีวิถีชีวิตจั่งใดเนาะ เอา
เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ไอเอสัมภาษณ์ลึกๆแล้วก็จะตั้งใจเว้าความจริงให้ไอเอฟังเลยอันนี้ก็บ่ได้ตั๋ว
เจาะลึกเลย เอาจริงแท้เลย
เว้าจากจริงเลย
เหมาะสมฐานะเลย
เพราะว่าตามเขตเนาะมันก็ต้องคือฮีตของไผมันต่างกันเนาะเดี๋ยวจะให้ไอเอสัมภาษณ์อีกเทื่อนึงว่ามันจริงหรือแท้บ่เนาะ
โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวให้จีน่ากับแก้มบุ๋มฟังแล้วเราก็ไปบุกคอกเป็ดกันเลยเนาะ
เขายังบ่เคยอันไปจากเทื่อมาสุดแล้วก็บ่เคยไปเนาะ
คอกเป็ดน่ะตอนนั้นพากันมาแรกๆเนี่ยไปทายอยู่ไสหั่น
อยู่ตาด
ตราด
ตีน่ามาบ้านนั่นแก้มบุ๋มครั้งแรกปีใด จื่อบ่
2021
2021ทุกคนรู้จักกันตั้งแต่2021แล้วก็หากันจะมาเริ่มเฮ็ดคลิปกันในปี
รู้จักกันแล้วก็ช่วงนั้นก็หายไปหรือว่าติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอ๋อ
ติดต่อกันเรื่อยๆแต่บ่ ได้เฮ็ด YouTube นำตีน่าเพราะว่าบ่นั่นน่ะบ่ตอนนั้นยังบ่รู้สึกแบบว่าอยากสร้างช่องเป็นของตัวเองก็เลยว่ารู้สึกว่า
บ่ได้ลงโซเชียล
ตอนนี้ก็มี
อยากลอง
FC หลายแล้วติเป็นหมื่นแล้วเฮ็ดต่อเนื่องเด้อ
แม่นๆโอเค เดี๋ยวจะได้เข้าคลิปนำตีน่าดุๆอยู่
อืม
จะได้เกาะกระแสตีน่า
ตัวนี้เฮานี่เกาะกระแสแก้มบุ๋ม
แก้มหมูมา <laughs> บารมีอ้ายมันเริ่มลดลงแล้วกับตีน่าตะกี้มีแต่ผู้มาหาอยู่เนาะตะกี้เฮาไปใส่คนมีแต่คนอยากให้ไป
ได้อยู่เขายังจะมีผลงานกันหลายอยู่
โอเคเลยโอเคอ่ะเฮาจังไปเบิ่งอยู่คอกเป็ดกันพี่น้อง
โอเค
ใกล้สิแล้วล่ะอด
มาอดอันนี้มันบ่เป็นหยังดอกของอ้ายนะแต่ว่าของหมู่เจ้าย่านมัน
โอ้ย
นะ
เป็นยัง
ได้หลายบ่ความจำหลายบ่
เฮ้ยของความจำมึงเท่าไหร่
ได้อยู่
200 บาท
ได้อยู่
100ไป
โอเค
ของกู250
มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าว
สองสาวกะสี <laughs> ทำการปรุงอาหารให้กับตัวเป็ดนะครับ อยู่ภาษากะมุกก็เอิ้นเป็ดเลยแม่นบ่
ปัดปัด
ปัด
สเลดเป็นสลัด
เกียเป็ดนี่ว่าหยังเกียปัด
สละอัดเป็นสละเอ็ด
อันนะ
เกียปัดเกียปัด
นี่วะ ไปตีนายกไปเลย
โอเค นี่ครับเดี๋ยวว่าไอ้สิบุก
ทำนี่เลย
หลังบ้านน้องแก้มบุ๋มเลยนะครับว่าเป็นไปเป็นมาจังได บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง
บุลม
ช่วงนี้ก็
เป็ด หลายให้หลายวะ
โอ้สวนใหญ่กว้างขวางดีตัวนี้ มาไปสุผสมอาหาร โอ
ทำไมต้องได้ซอก
้
<laughs> กูไม่รู้
<laughs> วัสดุอาหารที่เตรียมไว้คือไว้ถ้าเกียเป็ดเกียไก่อย่างเดียวบ่
บ่ได้มาบ้านดนเนาะแก้มบุ๋มก็ได้เนาะบ่ได้มาตลอดดนๆก็ได้มาพาเฮามาตั้งใจพาเฮามานี่นะ
เอาห้ามหนึ่งคุบ่
ทำสอง
ห้ามสอง
อันนี้สุดคุณแม่
สุดคุณแม่เนาะ
ทำสอง
ห้ามสอง
หัวอาหารหนึ่งข้าวเปียนหนึ่งติ
ใส่หัวอาหาร ปึ๊บ
เฮ้ยละซอกแล้วบัดนี้ เขาเปลี่ยนหนึ่งถ้วยบอก
ขยันจังซี่นี่หนุ่มไทยก็สิ
เฮ้ยตักหัวอาหารเครื่อง
หมายปอง แม่นบ่
เส้นมันบ่
ขยันแล้วนี่หนุ่มไทยก็สิหมายปองหลายแล้วผู้ใด
เรียกเขาเปลี่ยนบ่แม่นอะไรบ้าน
เฮ็ดกินเป็นเกลือเป็ดเกลือไก่เป็น
เมียนเฮียนเมียนซานก็เก่งเฮ็ดเวียกลุยก็ได้ว่ะ
อันนี้ ได้เบิด เห็นหน้าตาคือเสียนอย่างบ่ได้เนาะแต่ว่ามันตรงกันข้ามทุกคน
<laughs> เออ
เดี๋ยวจะบอกสูตรก็คือมีอันส่วนผสมส่วนประกอบก็จะมีหำ2ถ้วยข้าวเปียนถ้วยหนึ่งแล้วก็หัวอาหารถ้วยหนึ่งเนาะทุกคน
ได้เอาน้ำป่นบ่
ต้องได้ป่นก้า
ปนก้าอม
ไม่ป่นมันจะแค้น
ปนใส่นี่
อม
ป่นก้าไปว่า
โอเค ปน
ป่นแล้วเนาะ
ปนละเนาะ
แต่ใช่ทุกคนเบิ่งฝืน <laughs> อีแม่ความดุนะ
<laughs> นี่แม่เฮ็ดให้เลย
แม่ยันมือลูกสาวเปื้อน
<laughs> ยังสาวมหาลัย
สองคน
คน
ใส่ให้มันเป็นน้ำได้ป่ะแม่
อ๋อเห็นมัน
ให้มันเป็นหมาดๆนิดนึงคือเฮาเกลือนะติ
มันมาดวะ
หน้าสุด
อันนี้เลยนะสติ <laughs> ปะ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 
<laughs> ตื่นเช้าในจักหน่อยล่ะเนาะ มา
มา ขอบใจค่ะ
ขอบคุณค่ะไปเดิน
ไปเรา ยกบะหมี่ออกที่เรา
หนักว่ะ
กามตะกา
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไปคิดก่อน
นี่
ได้ตีได้พ่อ
กุ๊ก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  เอิ้นคือกันอยู่
เออหอกสามบอล
นี
อุ้ยสิเบิดก่อ่นนี่เลย
หอกสามบอล
ตัวใกล้ก็กินน้ำเดียววะ
ตัวไก่ก็กินแมน
เดี๋ยวจะให้มา
เดี๋ยวจะไปเอาอันกระเปียง
อาหารเรากินให้เป็ดกินแล้วเป็ดก็เป็นอาหารให้เรา
ลำเอียง อันนี้หน่อยนึง
<laughs> มาแม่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 
อุ้ยไหล
เออ แซ่บบ่น้อหมู่เจ้านี่น้อ เออ พอดี พอดีลาบแล้วซั่น
เกลือแล้วก็สิออกไปตีมันบ่กล้ามากินติ
มันเป็นสีดำ
นี่แหละครับพี่น้องครับคือ วิธีการดำเนินชีวิตนะครับของน้องแก้มบุ๋มนะครับอยู่ที่ บ้านขอนแก่นเมืองหินเหิบ แขวง เวียงจันทน์นะครับบ่แม่นแขวงนครหลวงนะครับซึ่งระยะทางในการเดินทางของเรานะครับเดินทางออกมาจากเวียงจันทน์ก็ประมาณ3ชั่วโมงนะครับก็ประมาณ100กว่าหลักอยู่นี่เนาะ
มักโตบ่ได้บ่
100กว่าหลัก ซึ่งคันแม่นกลับบ้านที่หน้าก็ ประมาณ200ปลายหลักพุ่นเด้ต่างกันเวลา
บ่มีเอิ้นแล้วหงกล้ามา
ในการเดินทางนี่ก็มีแท้ละ 6-7 ชั่วโมงครับฮอดบ้านน้องติน่า ยิ่งหน้าฝนแล้วนี่ก็ยิ่งจะลำบากนะครับ
ถามไอเอไม่ปอกตัวใดบ่ คันอย่างตัวใดและซี่ตัวนั้นโลดอีเมลเว้า
<laughs> ว่าหลาโอ้ยมาฮอดก็ว่าสิเปียงแบ้เปียงเป็ดมันก็หลายอย่างเนาะ
กินง่ายๆเอาก็ได้เนาะ
ข้างหลังข้างหลัง
เอาธรรมดา
เบเบเด้
เอาธรรมดาหั่นล่ะเนาะ โอเค คลิปนี้ครับพี่น้องเอาก็สิหนีไว้แท้ หนีดีบ่
บ่มันบ่กล้ามากินเด้แม่นบ่
เดี๋ยวเขาเงียบออกหน่อยนึง คิดเอเลยบ่
โอเคเลยเอา สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณน้องแก้มบุ๋มแล้วก็น้องติน่านะครับที่
บ่มีหยังหลายแต่คลิปนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
เพราะว่าตื่นเช้ามาเด้หลังจากน้อยกับสิพาไอเอกับตินาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เขายังมีภารกิจต่อเนาะ
<laughs> ครับเอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมนะครับยามแลงก็ได้เกียร์บ่นี่เกียร์แต่เช้า
เกลือเกลือเกลือแต่ตอนแรก
โอ
เกลือเซาแรง้คือคนเฮาแหละเนาะ
ก็เกลือ
โอเคเดี๋ยวเบิ่งเช้าแล้วก็สิเบิ่งแลงอีก <laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวเอน้องติน่าและก็น้องแก้มบุ๋มนะครับ
เรายังกินสองคาบเลยเรากินสามคาบ
ยิ้มจัก
เอ้า ฝากช่องกันแล้วกันฝากพี่น้องเฮาติดตามรายการเฮาแหน่ต่อไปเฮาสิมีหยังเป็นจังได
โอเค เป็นจังใดก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มตีน่าและกับเบาเอเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะเฮ็ดหยังแด่ซึ่งว่าเอกับตีน่าก็สิได้มาอยู่ประมาณเดือนหนึงเนาะทุกคนแล้วก็อย่าลืมทุกคนฝากติดตามตอนต่อไปเด้อ
คันอยู่บ่ฮอดเดือนนี่อ้ายสิขอตัวเมื่อก่อนนะ
โอ้ปรับใหม่เด้
ปรับใหม่วะ
ว่าคันอยู่ฮอดตัวเดือนเนี่ยว่าสิฉลองไอเอก็คือบ่ว่าจะเป็นแบะเป็ดก็ได้ไก่ก็ได้นี่นะ
โอเคพี่น้องต้องเข้าใจว่าบ่แม่นว่ามาเรามาเลือกกินของเพิ่นบ่แม่นครับนี่ก็คือเพิ่นก็เลี้ยงไว้ถ้าพี่น้องหรือว่าลูกหลานมายามนะครับ
เลี้ยงไว้ค่ะ
ยังไปต้อนรับ
ไว้ต้อนรับ
ตั้งใจแม่นเพราะว่าเฮาก็บ่ได้พามาดุๆเนาะเป็นครั้งแรกของไอเอเลย
ครับ คงสิบ่แม่นมีแต่อ้ายผู้เดียวที่มานะลูกหลานพี่น้องไปอยู่เวียงอยู่ว่าแล้วก็ยามมาเยี่ยมมายามอีแม่เพิ่นก็ต้อนพี่เนาะ
แม่นๆๆ
โอเคโอเคครับพี่น้องครับเอ้า
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแก้มบุ๋มสาวลาวและกติน่าสารวนาเนาะทุกคน บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจทุกคนบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
โอเค